ว่าไม่ใช่แต่งลุคเหมือนก่อนๆที่น้องออกงานแถวยุโรปสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาค่ะ เป็นลุคการแต่งหน้าที่ไม่จัดจ้านจนเกินไป แล้วก็ไม่เบากลืนหายจนเกินไปนะคะ แต่ถูกแต่งอย่างมี balance นะคะ อย่างบล็อกตา การทาปาก การเหลา contour ใบหน้านะคะ แต่งแบบนี้ให้ความรู้สึกว่าแต่งแบบสไตล์ประเทศไทยของเราอะค่ะ ให้ความรู้สึกแบบนั้น เป็นเหมือนลุคนางงาม ลักษณะการแต่งหน้า feel คนไทยเลยค่ะ สู่สายตาชาวโลกกันไปเลยสิคะบล็อกตานี้นะคะ ให้ความรู้สึกว่าไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ ริมฝีปากก็โทนชมพูละมุนนะคะ ไม่ได้ขีดขอบปากให้เหมือนสายฝอฮอลลีวูดเหมือนที่ผ่านมาค่ะ contour ใบหน้านี้คือคมพอดีนะคะ ให้ความรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงลุคนางงามไทยนะคะ เผยเสน่ห์แบบเอเชียสู่สายตาชาวโลกค่ะ สิ่งนี้ค่ะทำให้ค่ำคืนสุดพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ใช่เพียงความงามหรือแฟชั่นเท่านั้น แต่คือลิซ่าแสดงความเป็นไทยต่อหน้าสื่อมวลชน ช่างภาพนับร้อยกว่านะคะเรียกได้ว่าเป็นการแบบยกมือไหว้ขอบคุณนะคะนำความเป็นไทยประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะ น้องไม่ลืมความเป็นไทยนะคะ อย่างอ่อนโยนทำด้วยความจริงใจค่ะ ขอบคุณพี่ช่างภาพนะคะท่ามกลางเสียงแฟลชเสียงร้องเรียกชื่อลิซ่าลิซ่าดังลั่นไปทั่วงานค่ะ โมเมนต์นี้ค่ะไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆภูมิใจ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์การนำวัฒนธรรมไทยสู่สายตาสากลนะคะ อย่างสง่างาม เป็นการยืนยันว่าไม่ใช่ว่าจะก้าวสู่ระดับสากลเพียง